สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์ Lakkaew อัมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับวันนี้ออมสินความคิดก็น้อมนำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับเรื่องเกี่ยวกับการอ่านหนังสือเออเรื่องอ่านหนังสือเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับสมัยก่อนพุทธกาลก็คือใช้ไม่มีหนังสืออ่านใช้คำว่าสุตะ สุตะแปลว่าฟังแต่ต่อไปเนี้ย ฟังก็ได้อ่านก็ดีอ่านก็ได้ความรู้ดีก็ซาบซึ้งดีเอาละครับวันนี้ เราก็มาถึงตอน แรกนะพล็อตแรกเลยคำพูดดีๆของประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นของสหรัฐอเมริกาเขาบอกว่าอย่างนี้ครับ สิ่งต่างๆที่ข้าพเจ้าต้องการมีอยู่ในหนังสือเพื่อนที่ดีที่สุดของข้าพเจ้าคือผู้ที่นำหนังสือที่ข้าพเจ้ายังไม่ได้อ่านมามอบให้อ่าเห็นไหมครับ นี่คือระดับประธานาธิบดีนะครับ ทำไมเขาพูดอย่างนี้รู้ไหมครับประธานาธิบดีลินคอล์นเนี่ยถ้าเรารู้ปูมหลังท่านเป็นคนชอบอ่านหนังสือเพราะอะไรเพราะท่านไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือเหมือนพวกเรา ท่านอยู่ในป่ารัฐเคนตักกี้เดินทางไกลกว่าจะได้เรียนหนังสือสักตัวสองตัวแล้วก็เดินทางกลับ บ้านก็เป็นบ้านไม้ซุงมากั้นไว้สามด้านด้านหน้าด้านเข้าข้างบนไม่มีเพราะบ้านเขาไม่มีฝนตก เพราะฉะนั้นประธานาธิบดีลินคอล์นเนี่ยจึงรักการอ่านมาตั้งแต่ ตัวเล็กๆเลยตั้งแต่เด็กนะฮะ ล่องซุงพาฟืนไปได้หนังสือมาเล่มหนึ่งก็ดีอกดีใจอ่านแล้วอ่านอีกอยู่นั่นแหละ เขามีความรู้สึกว่าความรู้ทั้งหลายในโลกนี้ มันอยู่ในตัว หนังสือนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ลินคอล์นจึงบอกว่าสิ่งต่างๆที่ข้าพเจ้าต้องการมันมีอยู่ในหนังสือ เพื่อนที่ดีที่สุดของข้าพเจ้าก็คือผู้ที่เอาหนังสือมาให้เขาอ่าน หนังสือที่ชอบเนี่ยคือยังไม่ได้อ่านแล้วมามอบให้เขามีความสุขเห็นไหมครับ เขาเป็นประธานาธิบดีถ้าเป็นคนทั่วไปก็จะนึกว่าเอารถมาฝากสักคันรถโรลส์รอยรถอะไรต่างๆอะงามๆสักคันหรือว่าเงินสักก้อนหนึ่งแต่ไม่ใช่ประธานาธิบดีคนนี้ เขามีหมดแล้วเขามาจากยากจนเมื่อเป็นประธานาธิบดีก็มีหมดแล้วแต่ยังไม่มีคือหนังสือที่เขาชอบหนังสือที่เขารัก ในการที่จะอ่าน สำคัญนะครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบอ่านหนังสือถ้ามีหนังสือดีๆผ่านมาแม้แต่หนังสือที่ เขาเรียกว่าอะไรหนังสือเก่า ผมชอบไปเดินร้านหนังสือเก่าแถวอตกแถวสนามหลวงสมัยก่อนสนามหลวงเนี่ยจะมีเยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้อ่านแล้วเนี่ยมันโอ้โหหนังสือเก่าก็จริง อ่าก็ศาสนาพุทธนี่ก็เก่า สองพันหกร้อย ปีแต่เป็นของดี นะพอเราได้หนังสือเก่าแล้วก็อ่านผมเคยได้หนังสือเก่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้มาเล่มหนึ่ง ตอนนั้นไปเดินเล่นที่สะพานควายก็ได้มาคือโอวาทสี่ท่านเหลียวฟาน หลังจากนั้นผมก็เป็นมิตร กับโอวาทสี่ท่านเหลียวฟานมาตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตั้งแต่ฉลองกรุงเทพมหานคร สี่สิบกว่าปีมาแล้ว สี่สิบเอ็ด ปีเพราะฉะนั้นผมก็ศึกษาค้นคว้าแล้วก็ชอบเป็นชีวิตจิตใจเอามาเขียนเป็นการ์ตูนมั่งเอามา คัดคำพูดที่ดีๆพ่อเขาสอนลูกยังไง เมื่อสี่ร้อยกว่าปีที่แล้ว เนี่ย ราคาตอนนั้นสามเล่ม ยี่สิบบาทสิบบาทเท่านั้นเอง นะแต่หนึ่งในสามเล่มนั้นก็คือท่านเหลียวฝาเล่มเล็กๆแต่มีประโยชน์อย่างมหาศาลเพราะฉะนั้นถ้า เราเนี่ยได้อ่านได้ศึกษาได้ค้นคว้าจากหนังสือตำราหรือเอกสารอะไรต่างๆเนี่ย และเป็นความสุข คนแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนบอกได้กินเหล้าไวน์ชั้นหนึ่งแล้วมีความสุขบางคนบอกได้กินอาหารเลอเลิศรส ระดับมิชลินนี่มีความสุขนะผมเองนั้นได้อ่านหนังสือที่ถูกใจ มีความสุขแบบสุดๆไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นคนแต่ละคนจึงไม่เหมือนกันคนที่เขาชอบอ่านหนังสือก็คือคนที่เขาอยากมีความรู้อยากศึกษาหาความรู้เพราะไอ้พวกนี้มันไม่มีวันจบ จนกระทั่งสิ้นอายุไขเมื่อไหร่ถ้าตราบใดสายตายังมองเห็น ยังพออ่านหนังสือแล้วก็ซึมซับได้มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งไม่เชื่อท่านลองดูก็ได้ เอาละครับอีกท่านหนึ่ง ซิเซโลนี่เขาบอกว่าห้องที่ไม่มีหนังสือ ก็เหมือนกับร่างกายที่ไม่มีจิตวิญญาณเออ ห้องที่ไม่มีหนังสือเนี่ยเหมือนข้างหลังผมในห้องเนี้ยห้องหนังสือนะครับ มาวนไปไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ยก็คือ ได้มาบางทีอ่านเสร็จก็ไปให้ห้องสมุด โรงเรียนบ้างวัดวารามบ้างหรือแบ่งปันให้คนเข้าไปอ่านบ้าง ก็ ถ่ายเทออกไปเพราะฉะนั้น ชิเซซิเซโลเขาบอกว่าห้องที่ไม่มีหนังสือก็เหมือนร่างกายไม่มีจิตวิญญาณร่างกายไม่มีจิตวิญญาณก็คือไม่มีจิตใจก็ผีไงก็ซากศพไง เขาเปรียบเทียบไป เหน็บแนมไว้เจ็บมาก คือคนเราเนี่ยมันก็ต้องอ่านเพราะอ่านแล้วมันก็ได้ได้ข้อคิดอะไรต่างๆเยอะท่านอยากจะรู้จัก เรื่องราวในประวัติศาสตร์ชาติไทยพระนเรศวรสมเด็จพระเจ้าตากเราเกิดไม่ทันหรอก นะพอคุณรามคำแหงเราเกิดไม่ทันแต่เราได้อ่านประวัติเราได้รู้วีรกรรมของพระองค์ท่านแต่ละองค์ทำอะไรมาได้รู้จักการเคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายกำลังคนคนขนาดใหญ่ในปีพศนู้นพศนี้เกิดมาเพราะอะไรมันก็มาจากการบันทึก พระถังซัมจั๋งต้องเดินทางไกลไปถึงอินเดียนู่น ไปกับ ศึกษาด้วยสิบห้าปีเนี่ยก็เพราะอะไรก็เพราะอยากได้ตรงนี้แหละ เพราะนั้นเมื่อก่อนไม่มีหนังสือท่านก็ต้องจารึกเอาบน ไม้ไผ่แล้วก็ผูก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 มาเป็นร้อยผูกพันผูกกลับประเทศ จีน แล้วก็มานั่งแปลอีกนะ แปลอีกสิบเก้าปีกว่าจะมาเป็นพระไตรปิฎกให้คนจีนได้ศึกษาหาความรู้กันเพราะฉะนั้น เซโลหนึ่งถึงบอกว่าห้องที่ไม่มีหนังสือก็เหมือนร่างกายที่ไม่มีจิตวิญญาณก็คือร่างกายไม่มีจิตวิญญาณก็คือ ผีหรือซากศพร่างกายธรรมดาพอมีจิตวิญญาณก็มีหนังสือเข้าไป หนังสือตัวนี้เป็นตัวกระตุ้น ให้เราเรารู้พระไตรปิฎกเราอาจจะเกิดไม่ทันพระพุทธเจ้า แต่มีพระสงฆ์องค์เจ้าหรือผู้ที่มีความสามารถแปลภาษาบาลี ภาษาสันสกฤตหรือภาษาอังกฤษ นะออกมาเป็นภาษาไทยให้เราได้อ่านในอ่านนิทานชาดกมั่งอ่านพระเวสสันดรทศชาดกมั่งอ่านพระไตรปิฎกมั่ง มันก็ทำให้เรา ไม่ต้องไปฟังอ่านอย่างเดียวนะแล้วเดี๋ยวนี้พระก็เทศเยอะแยะเราก็ได้ฟังแต่ได้ฟังอย่างท่านพุทธทาสท่านก็เทศเยอะ แต่หนังสือท่านก็ทำเยอะหลวงพ่อปัญญา พระสงฆ์องค์เจ้าเยอะแยะนักวิชาการทั่วโลกนะเรารู้ ว่า เป็นอย่างไรก็ด้วยการอ่าน นะก็โชคดีที่มีคนเขาใช้ความพยายามแปลมาให้เราอ่านเมื่อเราอ่านเรารู้เราก็ได้ภูมิปัญญาเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดทีละนิดนี่แหละครับร่างกายที่มันมีได้อ่านหนังสือก็เหมือนกับร่างกายที่มีจิตวิญญาณ แต่ถ้าหากว่าร่างกายหรือว่าห้องที่ไม่มีหนังสือมันก็เหมือนร่างกายเราขาดจิตวิญญาณหนังสือก็จะเป็นตัวบ่งบอกอย่างหนึ่งว่าเรามีความซาบซึ้งมีความรู้ความเข้าใจเราได้ความรู้จากหนังสือเอาไปใช้ พระไตรปิฎกเนี่ย นะ แทนที่เราไปนั่งฟังพระทั่วประเทศเลย ก็อ่านจากที่ท่านเทศมาแล้วเขามีการบันทึกไว้แล้ว นะหลวงพ่อชาหลวงพ่อพุทธานิโยหรือว่าท่านพุทธทาสเรามีหนังสือ หรือฟังเสียงก็ได้เนี่ยบางคนก็ชอบฟังแต่อ่านหนังสือเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งเพราะอ่านแล้วเราติดอกติดใจตรงไหนเราก็ mark ไว้ mark ไว้แล้วเรากลับมาดูหรือว่าอย่างผมชอบสรุป สมมติอ่านของอาจารย์สุชีพปุญญานุภาพ เมื่อสมัยตั้งแต่เป็นร้อยตรีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะก็อ่านเรื่องเชิงผาหิมพานต์ลุ่มน้ำนมาทาแล้วก็กองทัพธรรมเนี่ยก็สรุปฮะสรุปไว้ตรงนี้ดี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 สรุปของท่านไว้นะว่าได้มาโอ้โหเยอะเลยก็รวมกันแล้วก็เอามาพิมพ์เป็นชีตแล้วก็แจกจ่ายกันอ่านบางคนก็เข้าใจบางคนก็ไม่เข้าใจแต่ว่าไม่เข้าใจก็ต้องอ่านบ่อยๆมันก็มีความลี้ลับมหัศจรรย์อยู่ในวรรคพวกนั้น นะเพราะท่านก็เป็นนักปราชญ์คนหนึ่งของแผ่นดินเราเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เอามาเล่าสู่กันฟังเรื่องราวของหนังสือนั้นก็อย่าให้ผ่านไปเพราะเราหยิบอ่านแม้กระทั่ง ที่ผมบอกอะถุงกล้วยแขกอะ ว่ากล้วยแขกซื้อมาเนี่ยแล้วไอ้ถุงกล้วยแขกมันเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์สมัยก่อน เราก็มาอ่านเอ้ยของดีเนี่ยบางทีมันก็อยู่ที่ถุงกล้วยแขกหรือว่าห่อขนมมาเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะมันมีให้เราเห็นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอยู่ที่เราใฝ่รู้ใฝ่ใจใฝ่ศึกษาหาความรู้เราก็จะได้ความรู้มาประดับสติปัญญาเรา อีกท่านหนึ่งครับ เวอร่านาซาเลียน เขาบอกว่า เมื่อไรก็ตามที่ท่านได้อ่านหนังสือที่มีคุณค่า ประตูบานใหม่ของท่านจะเปิดรับความสว่างไสวเข้ามาโอ้โหเห็นไหม แล้วแต่ละคนก็จะมีมุมมองเนี่ยผมเอามุมมองมาแต่ละคนนะลิงคอล์นพูดว่ายังไงชิเซโลพูดว่าไงนี่เวอร่าก็บอกว่าเมื่อไรก็ตามที่ท่านอ่านหนังสือที่มีคุณค่า ตรงนี้ซาบซึ้งเลยครับ ประตูบานใหม่ของท่านจะเปิดรับความสว่างไสวหนังสือที่มีคุณค่าเยอะเลยนะครับคือแยกให้ดีหนังสือแบบ บ้านๆทั่วไป นะหนังสือเกี่ยวกับหมอดูหนังสือโหราศาสตร์หนังสือ สุขภาพหนังสือเกี่ยวกับตกแต่งบ้านหนังสือเกี่ยวกับนิทานอีสป นิทานชาดกหรือหนังสือวิชาการหนังสือเกี่ยวกับกฎหมายบ้านเมืองโอ้ยมีเยอะแยะเลยนะฮะหนังสือที่มีคุณค่าก็หนังสือเพราะอ่านแล้วเนี่ยมันโดนใจหนังสือที่มีคุณค่าคือหนังสือที่สอนคน ให้ดำเนินชีวิต ให้เป็นไปตาม ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม แม้จะเป็นนิทานอีสป นิทานดีๆสักเรื่องสองเรื่องพออ่านแล้วเนี่ย มันได้ความประทับใจ เราพร้อมที่จะน้อมนำไปเล่าต่อการอ่านเนี่ยครั้งหนึ่งมันอยู่ในสมองเราพอเราเล่าต่อไปเป็นครั้งที่สองแล้วพอเราเล่าไปอีกครั้งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่มันจะซึมไปเรื่อยๆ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 นี่เกิดจากประสบการณ์ตรงของผมเอง เวลาผมไปบรรยายที่ไหนผมเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้หยิบเรื่องนู้นมาเล่าหยิบเรื่องนี้มาเล่าอเมริกามาจากไหน จีนมายังไงสามก๊กเป็นยังไงเนี่ยหยิบมาเล่ารวมได้เพราะว่าการอ่านและการพูดบ่อยๆซ้ำๆมันจะเป็นทักษะที่อยู่ในสมองเราหลายคนก็ถามผมเอ๊ะไปรู้ได้ไงจริงๆแล้วอ่านเยอะพออ่านเยอะเนี่ยบางทีมันจำไม่ได้หมดหรอกแต่เวลาพูดออกมาเนี่ย มันจะวิ่งมาแล้วอ้าวตอบโจทย์ได้เล่าเรื่องอีสปได้ไหมเล่าเรื่องนิทานในชาดกได้ไหมเรื่องกรรมได้ไหมเรื่องเวรเรื่องบุญเรื่องกุศลเรื่องอะไรต่างๆที่ผมเล่ามาแล้วท่านเคยดูรายการผมบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นรู้รักแผ่นดินหรือ YouTube หรือว่าฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่ผมทำอยู่เนี่ย มันก็จะเห็นว่าเวลาผมพูดไปเนี่ย คือมันมีตัวอย่างมันก็จะแวบเข้ามาเราก็จะเล่าต่อนั่นก็คือการเกิดจากการอ่าน แล้วก็การฟังฟังบ่อยๆอย่างท่านเนี่ยไม่ต้องอ่านท่านก็ฟังจากผมฟังไปเรื่อยสองรอบสามรอบ มันก็จะติด ติดหูติดตาแล้วมันก็ติดใจแล้วก็บอกโอ้เรื่องนี้ดีจังเลยอาจารย์Lakkaewต้องเก็บเอาไว้ฟัง ต้อง save เอาไว้ save เอาไว้ ซึ่งต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆนะฮะในแต่ละวันเนี่ยผมจะใช้เวลาวันละหนึ่งหรือสองชั่วโมงเนี่ยเป็นประจำจนบัดนี้ไม่รู้กี่สามสี่สิบกว่าปีมาเพราะฉะนั้นมันก็สะสมนะการสะสมว่าสะสมในสิ่งที่ดีๆ ก็เหมือนบ้านเราเต็มไปด้วยน้ำหอมมันก็หอมถ้าเราสะสมเกี่ยวกับของเหม็นๆมันก็เหม็นไปเรื่อยโอ้ยคนนู้นมันว่าอะไรไอ้นี่โกรธแค้นอะไรต่างมันก็สะสมอยู่ในสมองเราไม่ต้องการสิ่งใดต่างๆเหล่านี้ไม่ดีเราก็ทิ้งไปแล้วก็นำสิ่งดีๆมา อ่านสิ่งดีๆแล้วก็มานั่งขบคิด ผมจะได้เขียนหนังสือหลายๆเล่มเรื่องธรรมชาติบทเรียนแห่งชีวิตที่ผมนำมาเสนอเนี่ยว่าเออต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยมันสอนอะไรสิงสาราสัตว์เนี่ยมันสอนอะไรมันก็มาจากหนังสือเท่านั้นแหละ บางทีเรามโนเอาเออนกมันบินทำไมมันบินได้ทั้งอย่างงู้นอย่างนี้เราก็นั่งคิดไป เพราะฉะนั้น เวอร์ล่าก็จึงบอกเมื่อไรก็ตามที่อ่านหนังสือที่มีคุณค่าประตูบานใหม่ของท่านก็จะเปิดรับความสว่างไสว หนังสือที่มีคุณค่าผมจึงได้ทำหนังสือที่มีคุณค่าเนี่ยแจก บางคนก็ชอบอ่านบางคนก็ไม่ชอบเพื่อไม่ชอบมันก็เสียดายเสียดายของ แจกนะแจกฮะทำครั้งหนึ่งก็หมื่นมั่งสองหมื่นมั่งห้าพันอย่างน้อยๆก็ห้าพันเล่ม แจกไปเนี่ยไอ้ ผมก็บอกเอ่อแฟนคลับมาบอกอาจารย์ไม่กลัวว่ามันจะไปตกตรงนู้นตรงนี้คนไม่อ่านเยอะนะก็บอกไม่เป็นไร ในสิบคนมีอ่านคนเดียวหรือร้อยคนมีคนอ่านสักสี่คนห้าคนผมก็ภูมิใจแล้วพอแล้วพระพุทธเจ้าโปรดปัญจวัคคีย์ห้าคนได้แค่คนเดียวแล้วไม่ได้เป็นพระอรหันต์ด้วยนะได้แค่โสดาบันอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยอย่านึกว่าได้เป็นอรหันต์เลยไม่ได้เป็นเนี่ยยังได้แค่โสดาบันนี่ขนาด ศึกษาค้นคว้ามาด้วยกันเนี่ยเราจะไปคิดอะไรมากเพียงแต่ว่าหนังสือตกไปไอ้คนนี้มันไม่อ่านไอ้พ่อไม่อ่านเดี๋ยวลูกมันอ่านลูกไม่อ่านหลานมันอ่านมันไปตกไว้ตรงไหนก็ได้มันเป็นประโยชน์นะหนังสือที่ทำมันเป็นประโยชน์ฉะนั้นหยิบขึ้นมาอ่านเถอะไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ ศาสนาหรือว่าจิตวิทยาที่ผมทำอยู่เรื่องราวมันก็มีอยู่แค่เนี้ย วนไปวนมาทำให้ความรู้ความคิดเนี่ยมันก็ตกลงไปบนแผ่นดินผมไม่กลัวว่าอ่านหรือไม่อ่านแต่มันต้องมีคนอ่านเพราะเสียงสะท้อนกลับมามีพอสมควรเอาละครับวันนี้ก็เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการอ่านหนังสือก็นำมาเล่าสู่กันฟังวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับอ่านหนังสือวันละนิดสติปัญญาก็เพิ่มขึ้นวันละนิดวันละหน่อยนะครับเกิดมาในโลกแล้วเจอหนังสือเจอสิ่งดีๆแล้วก็เสพซะก่อนที่ชีวิตเราจะหาไม่สำหรับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู